มาอีกที่หนึ่งกิจกรรมนะคะ มูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานี จัดพิธีทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันประสูติองค์ไต้ฮงโจวซือ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่มูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานี นายสมเกียรติตั้งสิริอำนวย ประธานมูลนิธิพร้อมคณะกรรมการ ผู้นำองค์กรชาวไทยเชื้อสายจีน และสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมพิธีทำบุญตักบาตร พิธีสวดพระพุทธมนต์และถวายเครื่องสักการะ พร้อมเจิมสิ่งของมงคลเนื่องในวันคล้ายวันประสูติองค์ไต้ฮงกงโจวซือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลวงพ่อไต้ฮงกงโจวซือเป็นพระสงฆ์ในศาสนาฝ่ายมหายาน เป็นผู้เพียบพร้อมด้วยคุณธรรม จริยธรรม มีเมตตาธรรมช่วยเหลือทั้งผู้ยากไร้และผู้ตายที่ไร้ญาติ มูลนิธิหรือศาลเจ้าต่างๆที่นับถือทั้งในประเทศจีนและก็ประเทศไทย ต่างก็จะร่วมกันจัดงานวันประสูติให้กับท่าน เพื่อระลึกถึงคุณงามความดี ซึ่งมูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานี เป็นองค์กรสงเคราะห์ในเครือมูลนิธิปอเต็กตึงกรุงเทพมหานคร ดำเนินภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียง มาอย่างต่อเนื่องตามแนวทางขององค์ไต้ฮงโจวซือ โดยในช่วงเย็นวันนี้ทางมูลนิธิมีพิธีเฉลิมฉลองเลี้ยงอาหารมงคล และประมูลสิ่งของมงคลเพื่อนำรายได้ไปใช้ในกิจกรรมสาธารณกุศล ช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่อไป
ผมก็ไปอย่าง